โอเคครับ ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเวฟอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ว่าจะไปใส่อาร์มยืดแล้วนะทุกคน เบื่อทรงนี้แล้วนะครับ นี่ครับ ว่าจะไปใส่อาร์มยืดแล้วนะ ก็วันนี้วันว่างๆนะครับ โควิดไม่ได้ไปเรียนนะ ว่าจะไปใส่อาร์มยืดนะครับ เพราะว่าเบื่อทรงนี้แล้วไง นี่ ทรงนี้มันเป็นวิวๆนะทุกคนนะ ผมว่าจะไปทำอาร์มยืดแล้วก็ใส่ดุมย่อหลังนะครับ แล้วก็วันนี้จะไปเปลี่ยนท่อด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาให้ดูนะครับ ให้ดูทรงมาอัปเดตไว้ก่อนนะ อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับทรงนี้แล้วแหละ นะครับ เดี๋ยวผมถอดอาร์มก่อนละกันนะ แล้วก็ถอด ถุยถอดท่อด้วยนะครับ ท่อจะเปลี่ยนเป็นท่อแปะนะครับ ทรงกรวยนะครับ นะ ไปก็ไม่พูดมากดีกว่าไปถอดกันเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นอะไรเยอะแยะมากมายเครื่องมือนะครับ ไม่รู้ว่าใช้เบอร์ไหนบ้าง บ้านมีเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ เออวะลืมครีมเดี๋ยวเอาครีมก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมเครื่องมือของผมนะครับ อ๋อครีมเป็นไงวะ อ๋อ โอเคครับ เราเจอครีมแล้วครับ นี่ ไปเราไปถอดท่อกันเลยครับ กับถอดอาร์มนะ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ถอดอาร์มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ดูอาร์มนะครับ อันนี้อาร์มผมทำเองนะครับ ตอนแรกมันเป็นอาร์มยืดเหมือนกันนะครับนี่ ดูผมทำครับ งานก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็เจาะคานเข้าไปนะครับ ให้ล้อมันย่นได้มากๆนะครับ นี่งานก็หนาอยู่นะ เดี๋ยวผมให้ดูความหนาครับ นี่ เย็ดอย่างหนา ก็ย่นประมาณนี้นะครับ ตอนแรกก็ว่าจะแจกแล้ว แต่ว่า ผู้ติดตามแม่งยังไม่เยอะเลย นี่ดูประมาณนี้นะครับ อาร์มย่น ก็ถอดแล้วนะครับ ก็รอชมอาร์มยื่นนะครับ ท่อก็ถอดแล้วนะท่อ ดูท่อครับ ท่อมันเป็นท่อ NTP คอไล่นะครับ เป็นคอ3ท่อน เดี๋ยวผมถอดคอให้ดูนะครับ นี่ก็จะเป็นคอ3ท่อนแบบนี้นะครับ อันนี้ก็สุบนี้นะครับ แล้วก็นี่ก็ สุบแบบนี้นะ ก็เป็นคอ3ท่อนครับ NTP นี่ เย็ด ก็จะเป็นผมก็จะไปใส่เป็นท่อทรงกลวยนะครับ สวยอยู่มั้ง <laughs> ก็ต้องลองดูนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราได้ไปเปลี่ยนอาร์มย่นกับท่อมาแล้วนะครับ นี่ประมาณนี้เลยทุกคน เป็นไงทรงสุดไหมทุกคนครับ มาเข้ามาดูอะไรใกล้ๆนะครับ ว่าผมเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับทุกคน มาดูฝั่งนี้ก่อนเลยครับ อย่างแรกเลยครับ ก็ จะเป็นอาร์มอยู่แล้วครับผม เป็นอาร์ม เป็นของอาร์มเลนะครับผมเล Racing Thailand นะครับ ยืด2นิ้ว ดูงานนะครับ งานก็ประมาณนี้ แล้วก็มีเปลี่ยนสเตอร์14เท่าไหร่ปะ14ข้างหลัง อยู่ไหนวะอ๋อ14 29 ฟันนะครับผมเป็นโซ่ธรรมดานี่แหละครับผม ก็เป็นอาร์มยืด2 นิ้ว แล้วก็มีท่อครับมีท่อ มาดูท่อฝั่งนี้นะครับ เป็นท่อสูตรแปะนะครับผมเป็นทรงกลวยท่อทรงกลวยนะครับ เป็นคอแซดนะครับ อันนี้ป้ายก็ลอกหมดแล้วนะครับ ก็เป็นผ่าเปิดนะครับทุกคน ก็แล้วก็มีไอ้มีเนียมยึดท่อครับ ตอนแรกมันจะงอๆทุกคนคงเห็นนั่นแหละ ครับผม แล้วผมก็เอามา ดัดให้มันตรงเพื่อใส่ได้นะครับ เดี๋ยวเราให้ดูท่อแปะนะครับ ครับประมาณนั้นแหละทุกคน คอน่าจะคอ28 มิลมั้ง อันนี้เดิมแคมนะครับ แล้วก็ให้ดูทรงรถหน่อยครับ ว่าเปลี่ยนอาร์มมาแล้วกับท่อมาแล้วเป็นยังไงบ้างครับ อันนี้ชุดสียังไม่ได้เปลี่ยนนะทุกคนมาดูชุดสีครับ อันนี้ชุดสีก็สีด้านหมดแล้วนะเห็นไหมรอยถลอก เดี๋ยวรอสปอนเซอร์นะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนชุดสีให้ดูนะครับ นี่มาดูทางนี้ครับทางนี้ก็สวย เย็ดว่ะเย็ด อย่างเอาทุกคนสเตอร์ก็อย่างที่บอกนะครับเป็น14 29 ฟัน เดี๋ยว อย่าถามกันอีกนะ แล้วก็ลืมบอกข้างหน้านะครับ ข้างหน้าเป็นผมโหลดหน้าไป2 นิ้วนะครับทุกคน ผมก็น่าจะได้ประมาณนี้ครับโหลด2 นิ้วแล้วก็ทำบางโคนกดนะครับ แต่ว่าอย่าหาทำนะครับ มาดูใกล้ๆครับ เป็นไงจิ๋วเลยจิ๋วเลย มันโดนร้อนครับนี่มันเป็นแบบนี้ มันไม่แน่นนะครับ ก็ห้างไปเลยทีเดียวนะครับ โอเคทรงรถก็ประมาณนี้นะ ขอแอคหน่อยแล้วกัน โอเคครับทุกคนสำหรับทรงรถนี้ก็ยังไงถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับโอเคครับสำหรับใครที่ชอบ 110i 2009 ทรงนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะสำหรับทรงนี้ทรงอาร์มยืดนะครับ ตอนแรกลองทำย่นแล้วมันไม่คือนะครับ โอเค